สอนบริหารช่วง lower abs อีกท่าหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือใช้อุปกรณ์ก็คือใช้ลูกบอลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบริหารท่านี้เราจะได้ส่วนกำลังของใต้ท้องน้อยเยอะมากเลยนะคะ อุปกรณ์ก็คือลูกบอล แล้วเราก็กลิ้ง อันนี้ใช้การทรงตัวนะคะ ระวังให้ดี ทรงตัวอย่างนี้นะคะ ทรงตัว แล้วเราก็ ยกขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ยกขึ้นมานะคะ เหมือนใช้ท้องเป็นตัวกลิ้งเอาค่ะ อย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะคะ โอเค เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องไว้หลักสำคัญของนี้คือเราต้องเกร็งหน้าท้อง แล้วก็ใช้ตัวท้องใช้ก้นดึงขึ้นไป เหมือนชูก้นขึ้นนะคะ โอเค เริ่มค่ะ เกร็งหน้าท้อง balance ตัวให้ดีนะคะ อย่าให้หล่นลงมา โอเค ลองทำดูค่ะ อันนี้จะยากหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งออกกำลังกายเริ่มต้นจริงๆยังไม่ไหวเนี่ยใช้แค่ไม่ต้องใช้บอลก่อนก็ได้นะใช้นี่ แล้วก็ ลองเรียน ฝึกที่จะยกก้นการทรงตัว คือเหมือนใช้ก้นดึงขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยนะคะ ลองทำดูก่อนนะคะ ท่านี้แต่ถ้าเกิดว่าใครทำได้บ่อยๆเนี่ย คุณจะมี abs ที่สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมันจะทำให้ช่วง lower abs ของเราเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ